สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนุก elife อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีข้อมูลดีๆนะคะ มาแชร์เกี่ยวกับรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าค่ะ หลายๆคนนะคะก็ยังสงสัยว่าฉันจะเลือกรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่นไหนที่จะเหมาะกับการใช้งานและเหมาะกับงบประมาณที่มีอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราไปดูกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่าวีลแชร์ไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ง่ายๆเลยวีลแชร์เนี่ยก็เหมือนกับวีลแชร์ทั่วไปที่เราใช้ในโรงพยาบาล แต่ว่าวีลแชร์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะเขาจะนำมาติดมอเตอร์ไว้ที่ล้อทั้งสองข้างนะคะ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนนะคะ จะวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถเข็นไฟฟ้าเนี่ยคือไม่ต้องอคอยให้คนมาเข็นนะคะ สามารถบังคับไปได้นะคะ ทุกทิศทางนะคะ โดยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลย ซึ่งถือว่าอิสระมากๆค่ะ ค่ะมาที่ประโยชน์ของรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะคะ หลายๆท่านนะคะมองไม่เห็นถึงประโยชน์ของรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะคะ จริงๆประโยชน์ของรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือคนใช้งานเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ สามารถเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ทั้งอพอเดินได้บ้าง แล้วก็เดินไม่ค่อยได้นะคะ รถเข็นไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้พวกเขาอะค่ะสามารถเดินได้พูดง่ายๆว่าเปรียบเสมือนขาของของผู้สูงอายุเลยนะคะ หลายๆท่านก็มองอีกนะคะว่าแล้วทำไมไม่ใช้รถเข็นวีลแชร์ manual ล่ะ ซึ่งนะคะผู้สูงอายุบางคนนะคะ ไม่ชอบให้มีคนมาดูแลนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกทันทีว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระของลูกหลานนะคะ แล้วก็จะทำให้ไม่อยากออกไปข้างนอกไปไหนมาไหนนะคะ แต่เมื่อนะคะเขาใช้รถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าเนี่ยพอออกข้างนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเที่ยวห้างสรรพสินค้า หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนที่ไปเองได้นะคะ จะทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น แล้วก็สามารถทำให้เขาเนี่ยได้ออกไปเจอโลกกว้างด้วยค่ะ จริงๆผู้สูงอายุอะค่ะ ควรพาออกไปข้างนอกเยอะๆ เพื่อที่ว่าเปิดหูเปิดตานะคะ จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นนะคะ การใช้รถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าค่ะ นอกจากจะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอิสระแล้วนะคะ ก็ยังสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วย เพราะว่าได้ไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวข้างนอกนะคะ หรือบางทีนะคะก็สามารถใช้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนี้ย รถเข็นไฟฟ้าจะมีรุ่นที่แบตเป็นลิเธียมนะคะ สามารถใช้เดินทางขึ้นเครื่องบินได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงรถเข็นไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบสี่ น่าใช้งานกันค่ะ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะนะคะเดี๋ยวนุกจะสรุปให้สั้นๆนะคะว่าจุดเด่นที่จะต้องเลือกใช้รถเข็นไฟฟ้าหลักๆเนี่ยควรจะเลือกแบบไหนนะคะ เรามาเริ่มที่ Eco สาม Plus เลยค่ะ Eco สาม Plus นะคะจะเน้นราคาประหยัดนะคะอึดถึกทนนะคะ ใช้งานได้ three in one ก็คือใช้ได้ทั้งคนใช้งานบังคับไฟฟ้าเองหมุนล้อด้วยตัวเอง แล้วก็ให้คนอื่นเข็นให้นะคะ ซึ่งตัว Eco สาม เนี่ยจะคุ้มค่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะค่ะ มาในส่วนของตัว Eco ห้า นะคะ ต้องบอกว่า Eco ห้า เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ต้องจ่ายไปนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยราคาไม่สูงมากนะคะ จะอยู่ในราคาที่พอเอื้อมถึงได้ แล้วแบตเตอรี่สามารถใช้เดินทางขึ้นเครื่องบินได้นะคะแล้วก็สามารถพับเก็บได้โดยไม่ต้องถอดแบตเตอรี่นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่ารุ่นไหนซื้อแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Eco ห้า ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว Lite หนึ่งนะคะ Lite หนึ่งต้องบอกว่าถ้าจะเน้นเรื่องน้ำหนักเบาเนี่ยตัว Lite หนึ่งตอบโจทย์มากๆ แต่ถ้าถามว่าสมรรถนะของตัวมอเตอร์ Lite หนึ่งเนี่ยดีเทียบเท่ากับรุ่นอื่นไหมต้องบอกว่าสมรรถนะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับรุ่นอื่นค่ะ เพราะว่ามีกำลังมอเตอร์ที่น้อยมากๆ แต่ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของน้ำหนักเบา ถ้าหากใครมองหารถเข็นไฟฟ้าที่น้ำหนักเบาที่สุดเลยเนี่ยจริงๆต้องเป็น Lite หนึ่งค่ะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็น Lite เจ็ดค่ะ Lite เจ็ด หนึ่งเลยเนี่ยน้ำหนักเบานะคะสองสมรรถนะมอเตอร์ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็มอเตอร์เป็นแบบ brushless นะคะ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยสูงนะคะ มี controller ไร้สาย จริงๆ ถ้าชอบฟังก์ชันเยอะๆเนี่ยแนะนำ Lite เจ็ดค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวเหมือนกันค่ะ สุดท้ายมาที่ตัว Pro ห้า นะคะ Pro ห้า ก็คือ Professional ค่ะ Professional จริงๆ ได้ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ smooth นะคะ ความปลอดภัย ระบบไฟฟ้าที่เป็น brushless นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออน ซึ่งเหมือนเรือรวมเอาทุกรุ่นมาอยู่ที่ตัว Pro ห้า ค่ะ ตัว Pro ห้า ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ นอกจากข้อดีของเจ้าตัวรถเข็นไฟฟ้าเหล่านี้แล้วนะคะ รถเข็นไฟฟ้าเหล่านี้นะคะ ก็มีข้อเสียอีกเช่นกันค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยว่ารถเข็นไฟฟ้าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะคะ แต่ละรุ่นก็มีจะมีข้อเสียแตกต่างกันออกไปค่ะ เราไปเริ่มกันที่ตัว Eco สาม Plus เลยค่ะ ตัวรถเข็นไฟฟ้ารุ่น Eco สาม Plus นะคะ ข้อเสียเลยหนึ่งนะคะ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้จะมีน้ำหนักที่ สามสิบ กิโล เวลาพับเก็บนะคะ ก็ต้องคอยถอดแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งถ้าสำหรับใครนะคะที่เน้นพกพาออกไปข้างนอก หรือจะต้องยกรถเข็นขึ้นลงท้ายรถบ่อยๆเนี่ย ตัว Eco สาม ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ค่ะ ต่อมานะคะมาในส่วนของตัวรุ่น Eco ห้า นะคะ ถามว่าในรุ่น Eco ห้า เนี่ยข้อเสียคืออะไรนะคะ รุ่น Eco ห้า เนี่ยข้อเสียเลยก็คือจะมีดีไซน์ที่เป็นเหมือนรถเข็นวีลแชร์ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบนั่งรถเข็นวีลแชร์เนี่ยตัว Eco ห้า ค่ะก็จะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าลักษณะหน้าตาก็เหมือนรถเข็นวีลแชร์ทั่วไปเลย บางครั้งนะคะผู้สูงอายุอะค่ะไม่อยากนั่งรถเข็นวีลแชร์ เพราะไม่ได้อยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือว่าผู้พิการค่ะ ค่ะถัดมานะคะ มาที่ตัว Light One ค่ะ รถเข็นไฟฟ้ารุ่น Light One เนี่ยข้อเสียเลยนะคะ ก็คือตัวนี้กำลังมอเตอร์ค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยจะเป็นแปรงถ่านนะคะ ก็คือจะแปลงแปลงพลังงานจากถ่านมาใช้ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นอารมณ์เหมือนเฟืองพัดลมอะค่ะ ตัวนี้มอเตอร์กำลังค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็เวลาขับเคลื่อนเนี่ยจะมีเสียงของมอเตอร์ มีเสียงของมอเตอร์ แล้วก็จริงๆ รับน้ำหนักได้สูงสุดเนี่ยทางโรงงานเขาเคลมมาว่า หนึ่งร้อยกิโลนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำหนักตั้งแต่ แปดสิบ กิโลขึ้นไปเนี่ยทางเราเนี่ยจะไม่แนะนำแล้ว เพราะว่ากำลังมอเตอร์หลายๆ คนสงสัยว่ามันมันเกี่ยวข้องยังไงนะคะกำลังมอเตอร์เนี่ยจะมีผลตอนขึ้นทางลาดชันค่ะ Light One เนี่ยคนหนักคนนั่งใช้งานเนี่ยหนัก แปดสิบห้า นะคะ มาอยากได้รุ่นเบาเนี่ยอันนี้นุกก็จะไม่แนะนำตัว Light One และจะแนะนำเป็นตัว Eco ห้า แทน เพราะว่าตัว Eco ห้า ค่ะกำลังมอเตอร์จะค่อนข้างเยอะกว่า แต่ข้อดีของ Light One คือน้ำหนักเบา น้ำหนักเบาจริงๆค่ะ แต่ว่ากำลังมอเตอร์เนี่ยจะรับน้ำหนักไม่ได้เยอะเท่านั้นเอง ค่ะถัดมานะคะที่ตัว Light เจ็ดนะคะ ข้อเสียของตัว Light เจ็ดเนี่ยถ้าใครมีสรีระที่ค่อนข้างใหญ่สะโพกนะคะ ตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็เวลาจะนั่งอะค่ะ ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้กำลังมอเตอร์รับได้นะคะ แต่ว่าตัวก้นนะคะก็จะล้นออกมานะคะ ก็จะล้นออกมาจากตัวเบาะอาจจะทำให้นั่งนานๆเนี่ยแล้วไม่สบาย หรือบางทีนะคะ คนที่สูงมากๆเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ เวลานั่งเนี่ยเอ่อคือเข่าจะชัน เพราะว่าเจ้าตัว Light เจ็ดเนี่ยที่พักเท้าอะค่ะจะค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่น
ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของรถเข็นไฟฟ้ารุ่น Pro ห้าค่ะ รถเข็นไฟฟ้ารุ่น Pro ห้าเนี่ยข้อเสียเดียวเลยนะคะ ก็คือน้ำหนักรถเข็นค่อนข้างเยอะ
ข้อมูลที่จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกตัวรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าไปใช้งานนะคะ เริ่มต้นนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวแบตเตอรี่ก่อนเลยนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่หลักๆที่ใช้ในการผลิตรถเข็นไฟฟ้าเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สอง ประเภท นั่นก็คือ lead acid นะคะ หรือว่าตะกั่วกรดนะคะตะกั่วกรดเนี่ยจะเหมือนลักษณะเป็นเหมือนแบตแห้งนะคะ เหมือนแบตรถยนต์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ที่เขานิยมมาใช้กันเนี่ยก็จะขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง แอมป์นะคะ ซึ่งเป็น สอง ก้อนอนุกรมกันอยู่นะคะ ข้อดีของตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบตแห้งหรือตะกั่วกรดเนี่ยราคาจะถูกนะคะ ใช้ได้สักระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ แบตจะเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ ตัวนี้ถูกจริงนะคะ อายุการใช้งานสั้นนะคะ แล้วก็ ข้อเสียของแบตเตอรี่ lead acid เลยเนี่ยก็คือไม่สามารถใช้เดินทางพกพาขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ไปถึงตัวที่สองนะคะ แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนค่ะลิเธียมไอออนนะคะจะข้อดีเลยจะมีขนาดน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะ พกพาได้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถเก็บประจุไฟได้ดีกว่าแบตแห้งนะคะ ก็คืออายุการใช้งานเนี่ยพูดง่ายๆว่าอายุการใช้งานจะนานกว่าแบตแห้งนะคะ แบตจะหมดช้ากว่า แต่นะคะก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ก็คือตัว แบตลิเธียมเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่า แต่มีขนาดเล็กกว่าและเก็บประจุไฟได้ดีกว่า ดังนั้นนะคะ คนที่ต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะต้องเลือกรถเข็น วีลแชร์ไฟฟ้าที่แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะคะเราก็สามารถอถอดออกจากตัวรถเข็นได้และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องสอบถามกับทางสายการบินที่ใช้เดินทางนะคะ ว่าความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เขาอนุญาตให้นำขึ้นเครื่องไปเนี่ยความจุต้องไม่เกินเท่าไหร่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนการเดินทางลูกค้าต้องสอบถามข้อมูลกับทาง call center ก่อน และต้องแจ้งกับ call center ของแต่ละสายการบินนั้นๆนะคะ ว่าไฟฟ้าไปด้วย เพราะว่าเขาจะได้เตรียมพื้นที่จัดเก็บให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าใช้วีลแชร์ไฟฟ้าเดินทางขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ยจะมีอันตรายไหมจะเขาจะโยนของเราไหมหรือว่าของจะแตกหักไหม ถ้าเราโทรแจ้งเขาล่วงหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมงอะค่ะ อย่างน้อยนะลูกค้าอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเตรียมพื้นที่สำหรับจัดเก็บตัวรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าให้เราค่ะ เรามากันที่ ดี ซี Motor ก่อนนะคะ ดี ซี Motor ค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะคะ ซึ่งมอเตอร์ชนิดนี้นะคะจะใช้เขาเรียกว่าจะใช้พลังงานแปลงจากถ่านนะคะมามาขับเคลื่อนนะคะ ซึ่ง ถ้าพูดในเรื่องของการ maintenance นะคะตัวรถเข็นไฟฟ้าที่ใช้ ดี ซี Motor เนี่ยเมื่อแปลงถ่านนะคะหมดอายุการใช้งานแล้วอะค่ะ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะเสียนะคะบางทีนะคะแปลงถ่านเนี่ยพลังงานลดน้อยลงนะคะกำลังขับเคลื่อนนะคะก็จะช้าลงเช่นกันนะคะ จริงๆ ดี ซี Motor จะแนะนำสำหรับคนงบน้อยนะคะ เพราะว่าการ maintenance นะคะจะมีราคาที่ไม่สูงมากนะคะ ไม่เหมือน brushless motor นะคะ มาที่ brushless motor นะคะ brushless motor เนี่ยก็คือจะเขาจะเรียกว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะคะ brushless motor ข้อดีคืออสามารถรองรับน้ำหนักผู้นั่งได้เยอะ แล้วก็เวลาขึ้นทางลาดชันนะคะจะมีกำลังแรงส่งที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะหนักร้อยโลร้อยยี่สิบโลร้อยห้าสิบโลเนี่ยถ้าใช้รถเข็นไฟฟ้าที่เป็น brushless motor เนี่ยจะมีแรงส่งขับเคลื่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไหลลงมาหรือกำลังจะขึ้นไปไม่ถึง หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมว่ากำลังมอเตอร์คืออะไรนะคะ ถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกำลังเครื่องยนต์ของรถยนต์ค่ะ ก็คืออย่างเวลาเราซื้อรถยนต์นะคะเขาก็จะมีให้เลือกว่าเครื่องยนต์พันสองเครื่องยนต์พันห้าเครื่องยนต์สองพันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการขับขึ้นทางลาดชันหรือประโยชน์ของแต่ละคนหรือว่าจุดประสงค์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอ่ะถ้าบางคนต้องใช้ขึ้นทางลาดชันบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกรุ่นที่มีกำลังมอเตอร์เยอะหรือว่ากำลังเครื่องยนต์เยอะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีแรงส่งในการขับขึ้นทางลาดแล้วก็ที่ใช้งานเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ยแนะนำให้เลือกซื้อรถเข็นไฟฟ้าที่ใช้ brushless motor นะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อการขึ้นทางลาดชันมากจริงๆ ทั้ง ดี ซี Motor และ brushless motor ค่ะ ทางราบเรียบปกติเนี่ยสามารถใช้งานได้ประสิทธิภาพเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่นะคะมันจะเห็นผลตอนขึ้นทางลาดชันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นุกก็จะมาแนะนำทริคในการดูแลรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะคะ ทุกรุ่นนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ห้ามโดนน้ำนะคะ เพราะว่ารถเข็นไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะ ถามว่าสามารถโดนได้ไหมโดนได้ประปรายค่ะ แต่ว่าไม่ควรขับลงไปในพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือจอดทิ้งไว้ตากฝนหรือนะคะขับลุยตากฝน ถามว่าฝนตกปล่อยๆเนี่ยสามารถขับได้ไหมขับได้ค่ะ แต่ว่าพอเมื่อเริ่มฝนเริ่มตกหนักเนี่ยแล้วเราต้องรีบหลบเพราะว่าไม่งั้นนะคะเจ้าตัวน้ำเนี่ยจะไปทำให้ระบบไฟฟ้าช็อตนะคะ เพราะว่าหัวใจสำคัญหลักๆของตัวรถเข็นไฟฟ้าเลยนั่นก็คือจอยสติ๊กตรงนี้นะคะ มันจะมีแผงบอร์ดควบคุมอยู่ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระวังตรงนี้โดนน้ำแต่นะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวโดนน้ำแล้วไปเอา wrap มา wrap แน่นเลยทีเนี้ย wrap เอา wrap มา wrap เนี่ยปุ๊บพอ wrap ไปสักพักหนึ่งอ้าวเกิดความร้อนมีไอน้ำนะคะ อันนั้นก็จะก่อให้เกิด มี น้ำนะคะไหลลงไปในที่ตัวจอยสติ๊กเหมือนกันดังนั้นอ่ะก็คือปล่อยเขาไว้ปกติอย่างนี้แหละลูกค้าแค่พอมีฝนตกหรืออะไรเงี้ยเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดนะคะ แนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดตามโครงสร้างแล้วก็ล้อก็พอนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำไปฉีดล้างนะ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวระบบไฟฟ้าอีกนะคะ แล้วก็สามนะคะในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวรถเข็นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆเลยเนี่ยมันก็จะเสื่อมนะคะ ดังนั้นถ้าไม่ได้ใช้รถบ่อยมากนะคะ แนะนำหนึ่งเดือนเอาแบตเตอรี่ออกมาชาร์จแบตไว้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อกระตุ้นแบตเตอรี่ให้มีการใช้งานอยู่ตลอดนะคะ ไม่ควรให้แบตหมดเกลี้ยงจนดับบ่อยๆ แล้วค่อยชาร์จนะคะอ่าไม่ใช่นั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเสื่อมเร็วมากๆ อย่างหลายๆ คนซื้อไปสงสัยมากเลยซื้อไปเนี่ยปีเดียวเองไม่ได้ใช้เลยอ่ะลูกค้าไม่ได้ใช้แล้วเอาแบตเตอรี่ออกมาชาร์จด้วยไหมคะไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ยเพราะไม่ได้ใช้ก็เลยไม่เอาแบตเตอรี่ออกมาชาร์จนะคะอ่านั่นแหละก็จะเป็นอ่าสาเหตุนะคะ ที่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้เหมือนอันนี้ก็จะเป็น trick หลักๆนะคะ ในการดูแลรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายขอเสริมหน่อยก็คือเวลา คนใช้งานนะคะ ผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ยเวลาจะลุกออกจากรถเข็นวีลแชร์นะคะ แนะนำให้เท้าตรงที่วางแขนนะห้ามไปเท้าตรงนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวนี้มันคือหัวใจหลักของตัวรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้า ดังนั้นเวลาลุกนะคะ ให้เท้าที่แขนนะคะ แล้วก็มันจะมีโครงสร้างรองรับน้ำหนักอยู่ไม่ต้องกลัวมันจะหักนะ สิ่งที่ลูกค้ากลัวหักก็คือตรงนี้มากกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวยื่นจับเข้าจับออกออกมานะคะ ดังนั้นนะคะ การลุกนั่งเนี่ยต้องลุกให้ถูกวิธีนะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเลือกรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้า หรือว่า trick การเลือกรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าตามจุดประสงค์การใช้งานแต่ละรุ่นนะคะว่าจะเลือกใช้งานแบบไหน หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งทั้ง ห้า รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้งานในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ